โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เขามาขอศพ
เขาไม่ได้ขอ
เฮ้ยอะไรมีห่อ
เจอพี่เขายิงเลย
กูจะห่อแล้วเข่าเครื่องเข่าเครื่องกายเข่าเครื่อง
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจอแล้ว
ตอนไล่อยู่หนึ่งคัน
ไปพี่อย่างเดียวเนี่ยเขาไม่ได้ขอเลยเนี่ยเขาเจอพี่เขายิงรอพี่
สำคัญฮอแท็กฮอแท็กตรงเขาเคลื่อน
ตีปลา2 นาทีอ่ะ
โดนจับมาเนี่ย
แล้วไหนบอก5 นาทีอ่ะ
ถือศพอ่ะ
ไม่คือเขาไปนะ
ปล่อยเลยปล่อยได้ปะ
ไม่แต่น่าเกลียดเกินเฮียไล่แล้วมีห่อไอ้สัตว์มาไล่เคสไม่ห่อ
มึงลองบอกเขายัง
พี่บอลตายละ
ไอ้เฮียนี่น่าเกลียดเกินไอ้เฮีย
ต่อไปไหนต่อไปไหนต่อมาเอาแปดเขาเคลื่อน
เขาเคลื่อนแปดเขาเคลื่อนเอาแปดดำเขาเคลื่อนอย่าเพิ่งงุนงิดหน่วยงานนะมึงฟังกูโฟกัสช่วยนี่ก่อนโฟกัสช่วยห่อก่อน
มีเวลามีเวลารีบทำหน่อย
ใหญ่มาหน้าคุก
มีสโลนะมีสโลมีสโล
ใหญ่มาหน้าคุกใหญ่มาหน้าคุก
กูมีกี่คนประมาณกี่คน
ตอนนี้เห็นประมาณ
มันน้อยกว่า15แน่กายยังไงน้อยกว่า15
ไม่ปิดเขาเคลื่อนก่อนนะป่ะปิดเขาเคลื่อนก่อนนะป่ะ
เขาเคลื่อน
แล้วมึงได้หนึ่งไปเอาแม่งได้อยู่
มันเหลือไม่เกิน10 นาทีเอาเพื่อนก่อน เขาเคลื่อนอยู่ตรงไหนอะ
ไปเห็น
มาเอ้ยแท็กฮอแท็กอยู่ไป
เอาแท็กเอาแท็ก
ฝั่งสามท่อป่ะหรือฝั่งเขื่อนเลย
ไม่ฝั่งเล็ม
โอเค
แล้วนะกูไปศพแล้วนะ
ยกปล่อยไปเลย ให้ตำรวจแล่ปล่อยให้ตำรวจเลย
ไปไหนละ เขาเคลื่อนไปไหนแล้วอ่ะฝั่งไหนอ่ะ
อยู่ตรงหอ
กูสโลสโลสโล
กูเจอปะ
หลังซ้าย
เหลือซาน่าเหลือซาน่าเหลือซาน่า
ซ้ายหน้าใช่ปะ
ใช่
กูดักข้างล่างให้กูดักข้างล่างให้
เฮ้ยแตกสาระแตกสาระแตก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ดับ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 
เดี๋ยวซ่อมทุกคนไม่เป็นไร
ไปตันหน้าคุก
ไปตันไปหน้าคุกไปหน้าคุกไปหน้าคุก
ไปหน้าคุก
ไปหน้าคุกหมดเลยไปหน้าคุกหมดเลย
มีศพมึงต้องทิ้งนอกวง
มันแตกหมดมันขับผิวอยู่เลย
ไม่ควันมันขึ้นแล้วนี่
เดี๋ยวก็ตุ้ยเดี๋ยวก็ตุ้ย
หมดเกมแล้วเกมแล้วผมเห็นแล้ว
โอเค
เฮ้ยฟังกูนี่ถ้าข่าวใครอะตรงเขื่อนอะ
เอกไปเอกไป
เฮ้ยเราไล่อยู่กับใครพี่ดิเราไล่อยู่กับใคร
เราอยู่กับกูสับไปได้ปะ
สับดิสับมาดิสับมาดิพี่เนยพี่เนยสับสับไม้กูพี่เนยเอาตากูออก
แปด
ตามมาใส่ผมแทนเอาตามมาใส่ผมแทน
ส่งตัวในเมืองคนหนึ่งนะ
สับยังสับยังจะถึงนะคุกแล้วจะถึงนะคุกแล้วสับยัง
พี่บังให้ไปแทนในการของมึงครูดาวดวงตากูให้ไป
โอเคโอเคไปไปเดี๋ยวปักเลยไป
โอเคโอเค
ไอ้หมอพี่บังโดนจับเดี๋ยวปล่อยให้ตำรวจ มันยังอยู่ป่ะนะ
ถึงยังถึงกันยัง
กูอยู่ใต้สะพานหลุยแล้วเพื่อน
มึงไปล่อมันดิมึงไปด่ามัน
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปให้ไปไม่ปักอย่าเข้าไปเดี๋ยวมันรู้ไอ้ไปไปไม่โดดแล้วปัก
ไปนั่งด่าไปเฮียอะไรมันก็ได้
มึงคันขาวมึงคันขาวโดดไปแล้วปักเลย
ไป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 
ขอตีคนหนึ่งขอตีคนหนึ่ง
ปักแล้ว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 หน้าคุกเลย
ไปหน้าคุกเลย
ตรงล็อกดาวน์อ่ะ
ไอ้กักศพกักศพฝั่งสะพานเหมืองกักศพฝั่งสะพานเหมืองกักศพฝั่งสะพานเหมืองเข้ามาขอยิงพี่หน่อยขอยิงพี่หน่อย
รถนอกมันแม็กแม็กแม็ก
ผมไปถึงช้านะ
พี่หน่อยขอยิงพี่หน่อยปักศพสะพานเหมือง
มันหนีนะมันหนีนะแม็กมันหนี
อาแปดขาว
ขอยิงพี่เลยดิขอยิงพี่เลย
เดี๋ยวสับให้เดี๋ยวสับ
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ย่ามาขนาดไหนแม็กดำปะ
เฟอร์
เขาลงมาแล้ว
ไประวัง
ดึงศพเป็นสะพานเหมืองนะดึงศพเป็นสะพานเหมืองนะดึงศพเป็นสะพานเหมือง
ไอ้จ่อจ่อ
ยัง50 50อยู่50 50อยู่
จ่อ
50 50อยู่เอ้ยดึงศพใส่ดิต้องฆ่าแล้วมึงต้องฆ่าแล้วมันยืนหมดเลย เพื่อนตายตรงกลางมาชุบหน่อยเอาแปดขาวมาชุบเอาแปดขาวหน่อย
เดี๋ยวชูเองเดี๋ยวชูให้
ได้ปะ ส่งมัน50 50
ยัง50อยู่ใจเย็น
ไปก็ต้องไปเติม
หวยเหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์
สวยสวยพี่เพิ่มสวย
ชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยดึงศพมากลางเดินคุกเอาศพไปวางเดินคุกเอาศพไปวางเดินหน้าคุกหน้าคุก
ไปผม
หน้าคุกเอาศพไปวางเดินหน้าคุกเอาศพไปกักหน้าคุกเอาศพไปกักฝั่งหน้าคุกเนินดินน่ะเนินดินเนินดินเอาก็ไปสับไปกักเนินดิน
เฮ้ยตรงหน้าคุกมันชุบอยู่มึงเห็นปะน่ะมีคนนึง
เฮ้ยพี่โดนจับ
หวยไอ้สัตว์เหี้ย
หน้าคุกพี่บังหน้าคุกพี่บัง
คุยสัตว์
หวยสัตว์
แมวแมวไปเล่นปิดตัวชุบไปเล่นปิดตัวชุบไปเล่นปิดตัวชุบกับเพื่อน
ไอ้สัตว์
มึงมาไล่กูนอกหน่อย
เหี้ยโง่ไอ้ควาย
ไอ้เคียอะไรมึงวะไอ้เคียอะไรมึงวะไอ้หัวเหลืองไอ้เคียอะไรมึงวะไอ้เคียอะไรไอ้เคียอะไรมึงไอ้เคียอะไรของมึงไอ้เคียอะไรของมึง
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
มึงวะไอ้สัตว์
พี่มาชุบเพื่อนหน่อย เล่นเลยเล่นเลยที่เหลือเล่นเลย
จะหนีไปไหน
เฮียตั้มแม่งลั่นว่ะไอสัตว์เอ้ยนอกนั้นมันทำเฮียอะไรได้ปะวะไอสัตว์
ใน
มึงชุบเพื่อนหน่อยดิมึงอย่าไอ้นี่กันเล่นนะชุบเพื่อนด้วยนะ
ไหนดูไว้
คุยอะไรเหี้ย
ไหนดูไม่ดูไว้มีใครเก่งอีกป่ะไอสัตว์
ไปหาเคสโฮ
พี่เนยไปเอาเคสทอดไปพี่เนยไอ้ดวงตากดได้ป่ะดวงตา
กดได้ยังดวงตากดได้ยัง
มึงอีโก้ไงมึงอีโก้ไงตัวกากเลย
เดียวคนเดียวคนเดียวบ้านคนเดียว
ค่อยๆใจเย็นแล้ว
วอดิดิวอดิ
เพื่อนย้ายศพได้นะ
เข้าว่าไหนพี่เข้าว่า
เขาชูเปล่าเขาชู
อ้าวคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรเด้งมาดิเฮียมีอะไรสู้กูได้
เก่งเนี่ย
มีอะไรสู้กูได้เฮียไม่มีน้องไม่มีอะไรสู้กูได้สักอย่างไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยมีจะฟอร์มมามึงอะไอ้เหี้ย
กูสั่งอะไรมึงไม่มีเฮียอะไรสู้กูได้สักอย่าง
มึงยอมรับไอ้เหี้ยพวกเกาะไอ้เหี้ยพวกเกาะพวกเกาะไอ้เหี้ยพวกเกาะพวกหิวไอ้เหี้ยพวกเกาะพวกหิวอะรู้ป่ะรู้ว่าคืออะไรไอ้เหี้ยควาย
ข
ยะไอ้พวกนำก่อน
กากจัดไอ้เหี้ย
ปากดีไอ้เหี้ยกากเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนอุ้มไอ้เหี้ยเอ้ยบอกเหี้ยอยู่ในน้ำไอ้เหี้ยอยู่ในน้ำเฉยเลยไอ้เหี้ย
ถามเนี่ยถ้ามีตังค์เร็วมึงจะด่ากูป่ะไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแก๊งนักประดา
ทุเรศไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องเที่ยวกูไอ้เหี้ยพวกเกาะไอ้สัตว์
ไม่เจียม ตัววะไอ้สัตว์ฮะมึงไม่เจียมตัววะ
ควายบอกให้นะไอ้เหี้ยที่พวกมึงได้ขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยพวกมึงไอ้เหี้ยเมมจัดอ่ะกูบอกให้พวกกูชิวๆไอ้เหี้ย
ไม่ห่อแม่งบ้าห่อแล้วจับตัวหลุดแม่งบ้าทั้งนั้นนะ
หอมไหมล่ะหอมไหมล่ะ
เฮ้ยเตรียมห่อดิมึงเตรียมห่อดิไปพาวไปพาวไปพาวแก้ววาย
เหี้ยอะไรของพี่เนี่ย
ไม่ต้องพาขึ้นมา
พี่เดชถ้าอยู่บน
เกี่ยวรถพังปะขึ้นมาได้นะ
รถพัง
ขึ้นมาเดี๋ยวพาไปพาครับ
อย่านั่งสองนะอย่านั่งสองนะ
ไม่ไปพา
ไม่พาวพาวพาว
อ่ะพี่ซ่อมผิดคัน
ว่าถ้าพาวเสร็จแล้วอย่านั่งสองนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ว่าจะตัวนี้
เฮ้ยอย่าทำดิเฮ้ย
พี่ต้องของหนูปะ
เอาได้
ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่ง
ได้แค่นั้นแหละไอ้สัตว์
รับพี่เต้นหน่อยรับพี่เต้นหน่อยไอ้ตรงทางผ่านก็ไป
ต่อ
มิเกลถ้าได้ยินเพื่อนเพื่อนด่าก็อุดหูไว้หน่อยนะ
ไอ้ต้นเอา
โอเคเขาไอ้ตัดไม้ว่ะ
กายมึงจะห่อเลยบ้าง
และไหนบอกไม่มา
แป๊บนึงเดี๋ยวให้เพื่อนไปรีก่อนรีรถก่อนมึงโฟกัสไอ้ห่อตรงนั้นไปก่อนก็ได้พี่ทิศเดี๋ยวผมจัดการตรงนี้
ไม่กูถือโทนี่อยู่ไหนให้ห่อไหม
อ๋อห่อ แต่ขอเวลาไปนึงเพื่อนไม่เพิ่งขอเวลาไปนึงเพื่อนรีรถอยู่แต่ต้องพร้อมห่อไปเลยพร้อมห่อไปเลยถ้าพร้อมห่อไปเลย
เปิดรถใหม่เลย
จำเวลาด้วยขอจำเวลาด้วย
เพื่อนอีก 3-4 นาทีนะ
พี่บังห่ออุ้มไหมพี่
ไม่น่าได้เพิ่มแล้วนะพี่
ผมมีปืน
คือตำรวจแล้วเว้ยหลังจากนี้3 นาทีอะ
18ผมสวย
เปลี่ยนเป็นเกมเราแล้วเดี๋ยวเราจับตัวหลุดมันเรื่อยๆอะตัวที่อุ้มเราอยู่น่ะ
อะไรวะ
เอาห่อเลย
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ไอ้เหี้ยห่อหมด
จำเวลาตรงไหนตรงไหน
มีห่อป่ะ
เอ
ปลามีป่ะ
ยังไม่ไฟนะกาย
โอเคเยอะเลยว่ะ
กูยังไม่ไฟอีกกู
ขึ้นไปไล่เลยไม่มีศพขึ้นไปไล่เลยไปไกลคนที่ไม่มีศพอ่ะ
เออ สี่ทุ่ม 3 นาที
ไปไล่ไปไล่ไปไล่
เดี๋ยวเราจะได้ไฟกับไอ้6 คนที่มันอุ้มเราอยู่มันกี่คนนะ6 คนปะ
7 7 7
เดี๋ยวเราน่าจะได้7 7กับพวกมันอ่ะ
รถไม่ดีเลย
เพราะว่าออก
พี่ติ๊บดูดิ
พวกเราเยอะกว่าอยู่ดี
ห่อ33นะ
ไอ้ผมเจอเคสหนึ่งบนเขาข้างแม็กสาว
เอาเท่าที่ทำได้ต้นมีสโลต้น
ต้องขับออกมาก่อนเลยทุกคนถ้าโหดตรงนั้นเดี๋ยวก็โดน
ห้าคนเออแค่ห้าเอง
เอ้ยไม่ได้กูว่าสิต้นเคนะไม่ได้ต้น
แตกก่อนแล้ว
ค่ะโดนเดียวดุ้มแน่
ต้นนี้ใครไม่
โดนเดียวดุ้มนะเออเลย
ผมอะ
พี่ต้นสโลใช้ได้นะพี่ต้นสโลใช้ได้นะ
หลุดว่ะมันขึ้นยอดมันขึ้นยอดต่อ ยอดต่อ
ตำรวจป่ะต้นมีตำรวจป่ะมีตำรวจไหม
3 นาที3 นาที3 นาที
น้องเดวอุ้มเหมอมากกว่า100 ศพ
เฮ้ยใช่คันนี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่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 
พี่จะเป็นศพที่101ของหนู
มันประมาณ3 นาทีนะตอนที่ออกมา
โอเคโอเค
เอ้ย ไม่กลางไอ้ปลาแค่ตรงเนี้ย
เจออยู่ที่เดิมเลยแม่ขาวกลางยอดกลางยอด
โอเค
พี่กายพี่มีตาเทพนะ
คูดาวกดไปแล้ว
กลางยอดแม่ขาวกลางยอด เหินไปฝั่ง
มีจี
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วโอ้โหนี่มันมีฮอไอ้สัส
เออใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยเลยถ้ามีฮอมึงให้คนไม่มีศพเล่นได้ปะ
มันเอาฮอคืออะไรฮออุ้มฮอ
ฮออยู่ไหนมั่งอ่ะรู้ไหม
อ๋อ
วัดใจเลยมึงช่วยเชื่อกู
แยกห่อเลย
ช่วยดีกว่าวะ
เดี๋ยวห่อไปแล้ว
นะเคพี่ปืนนะเคพี่ปืนนะเคพี่ปืนนะเคนะ
ไป
แต่ตำรวจเป็นเหี้ยอะไรวะแม่งมาจับกูเนี่ย
ผมเจอมานะเข้าเมืองเข้าเมือง
เกตป่ะป้าเกตไหมเกตไหม
ใช่ไม่เจอมัน
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไอ้ปื้มมึงมีศพเขาอยู่ป่ะน่ะ
มี
ทีหน้าห่อไปเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยแต่เพื่อนเหลือกี่นาทีนะ3เหรอ
ไม่กูห่อไปแล้วเพื่อนกูห่อไปแล้วเนี่ยกู
สอง
ไม่เกินสอง
ใช่กูห่อมาช่วยพอกู
รถไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เคสพี่เดิร์กไล่เก็บเห็ดนะ
อุโมงค์ได้ฝั่งมันอยู่เขาเหมืองคนนึงนะทีไออะไรวะแม็กลาเรนแม็กลาเรน
โอเค
จำไว้ก่อนจำไว้ก่อนเดี๋ยวขอเอา
เพิ่มมาเทศอุโมงค์ได้นะถ้ามีปืน
เพิ่ม
วิมีฮอเขาเหมือง
เฮ้ยศพแม่งเลยเฮีย
ฮอเขาเหมืองนะพี่
ทหารนะฟังนะ
เอาหนูเพิ่งดูแมว
ผมกำลัง
ฮอมาเร็วจัง
มันเหลือน้อยขอทีละเคสได้ป่ะขอทีละเคสได้ป่ะขอเคสเดียวก็พอ
เอาเคสไหนอ่ะไปเรื่องมาเลยจิ้มมาเลย
นี่คือมันเรายังไม่เจอเว้ยเรายังไม่เจอเรายังไม่เจอ
เรายังไม่เจอเคส
ไม่พี่เทนเคลียร์ใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
มันหายไปแล้วอ่ะ
กูไปศพแล้วไอ้เหี้ย
อยากรู้ว่าเราอุ้มมันอยู่กี่คนวะตอนเนี้ย
อุ้มผมอุ้มอยู่
พี่หนูอุ้มอยู่แต่ฮออยู่ข้างบนหัว
ใครไม่ห่อกดวอลค้างไหม
แถวแถวบนแล้วอ่ะ
ฮออยู่เขาเหมือง
เยอะอยู่เยอะอยู่พี่เทนประมาณ10อะประมาณ10อะ10กว่า10ต้นๆอะไม่น่าทันแล้วเว้ยเคสห่อเพื่อนไปตั้งกลุ่มใหญ่ดีกว่ารอตัวหลุดดีกว่าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว36แล้ว
4นะครับ4ตรงเคสพี่เดิร์กล่าสุด
สวย
4
ไปดิไปดิเอาให้ได้ต้นเอาให้ได้ต้น
นาทีเดียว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 
ต้นมันเอาไปอยู่น้อง
มึงกดชาร์จมึงกดชาร์จจุงไปเลยไอ้เหี้ย
ยัง
พร้อมกัน
โอ้ย
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้ย
อย่าชน
ต่อดิมาต่อดิ
พี่
ฆ่าเลยฆ่าเลย
อยู่เขาขั้นบันไดนะพี่อย่ามานะ
ตรง
กำลังไปไม่ได้กำลังไปกำลังไป
ไม่ผมออกมาแล้วผมออกมาแล้วแต่ว่าล่าสุดอ่ะมันอยู่ตรงนั้นเว้ย
อ่ะแปดดำไฟอ่ะแปดดำไฟหน้า
ตรงนี้ก็ได้นะ
อ่ะแปดดำไฟ
ผม
น่าจะผมนะ
ลดเวลาเลยนะใครเอ๋อลดเวลาออกเลย
ใครเอ่ยลดเวลาแล้วหาจุดเกิดมึงให้เกิดไหน
เฮ้ยมันเอาต้นไปมันเอาต้นไป
คนคุยกันคนทุกคนคุยกันเลย
โจ๊ก
ไม่ต้องให้คนนอกรู้นะเอาคนทุกคนคุยกัน
คุยกัน
เดี๋ยวเขาบอกคุยกันเดี๋ยวบอกคุยกัน
โอ้โอ้
ดิลงดิลงดิ
หนูอยู่แหลบตำรวจฮอเต็มเลย
ได้รถหลุดรถหลุดคัน
ไหนเกลเกลโดนตรงไหนเกล
แหลบแหลบพี่แหลบ
แลบโอเคโอเค
เขาแหลบ
มีผ้าพื้นไปยังอ่ะผ้าพื้นไปหาเกลยัง
แต่ฮอตำรวจเต็มเลยพี่
คิดว่า
หนูยื้อไว้ก็ได้ยื้อดีกว่า
โอเคโอเคโอเคกูอยู่หน้าคุกกูเซ็ตอยู่หน้าคุกกูรอช่วยฝั่ง
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยพี่ช่วยเพื่อนเลยโอ๊ย
มึงออกแถวไอ้นี่ไว้อ่ะไอ้คนที่อยู่บนตู้อ่ะออกแถวแซนดี้อ่ะได้เติมกลุ่มใหญ่แล้วก็เช็คไอ้นี้ด้วยพากันเช็คคิดตันด้วยข้างบนนะ
โอเคกูเลิกจุดเกิดกัน
พี่เดิร์ก sorry ป่ะ
ศพนั้นอ่ะศพนั้นมึงห่อยางมึงห่อ
ห่อแล้วห่อแล้วพอทำแต่ว่า
มึงยิงคมมาก
ไอ้เคสแรกห่อตอนกี่นาที
เคสแรกตอน4 ทุ่ม
3 3 3 3 3 3 3
3
นี่อันนี้น่วงกว่า4 นาทีนะของ
โอ๊ยตำรวจอย่าชนทางอากาศดิแม่งชนกูอยู่อย่าง
ไม่ถึง
ประมาณ10ประมาณ10ประมาณ
11 12อ่ะประมาณ11 10
ไม่ใครไม่มีศพอ่ะใครไม่มีศพไปอยู่กับพี่กายแล้วก็หักไป5ไอ้พี่ขึ้นไอ้นั่นอ่ะ
กูอยู่นะคุกกูอยู่นะคุกกูเซ็ตรอช่วยเพื่อนอยู่
มากลุ่มใหญ่มารวมหน้าคุก
ล็อกดาวน์คูดาวมันอ่ะ
ใครไม่มีค่ายทหารพอค่ายทหาร
โอ๊ย
ใครกำลังไปตุ้มหมูแม็กดัมใครกำลังไปทะเลทราย แม็กดัมใครกำลังไป
ตรงไหนโจ๊ก
ค่ายทหารไม่โดนแท็ก
ในเมืองยังโล่งอยู่นะ
แม็กดัมไปใช้ที่ซอนะ จากค่ายทหาร
อยู่ค่ายทหาร
เฮียถ้ามันไม่ยิงหนูตกนะยางยังไม่แตกเลยอ่ะ
เล่นล่อศพไปเลย
993 184ใช่ไหมครับ
หนูขอล็อกรถได้ไหมคะ
คือเราจะไม่ช่วย
เดี๋ยวเราก็ไปล็อกนะ
ตรงตัวครับ
ไม่คือตอน
คือยางยังไม่แตกเลยตำรวจยิงตกแล้วอ่ะ
ประกันโทรศัพท์ไหมครับ
ทั้งเมืองเพราะว่ากี่กูยังไม่ได้ตี ตำรวจ
ได้ครับขอบคุณนะ
มึงรอจับตัว
จ๋อมาแล้วพี่จ๋อเอ้ยมาตรงพี่จ๋อก่อนนี่
ตรงไหนจ๋อ
แล้วส่งตัวครับ
เขาไอ้
บาย พี่ดึงนะ พี่ดึงมากๆด้วย รู้ไหม